หลังจากที่ฉันอยากกับสามีของฉันตัวฉันเองก็กลายเป็นแม่เลี้ยงเด็กเจ้านายคะไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากมีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าหรอกนะคะแต่ว่างานโปรเจก์นี้ฉันไม่มีเวลาทำจริงๆค่ะแม่แม่คะแม่คะแม่น้ำใสเจ้านายคะ ฉันยังต้องเลี้ยงลูกเพียงคนเดียวแถมยังต้องผ่อนบ้านแล้วก็ดูแลพ่อแม่อีกแม่แม่คะอุ้มหนูหน่อยอุ้มหนูหน่อยสิคะมีหนำซ้ำสามีเก่าของฉันก็ตามมาลังควานฉันอยู่ทุกวันเลยค่ะบร,ริษัทให้โอกาสเธอโดยให้เธอเป็นคนทีม่มีความสามารถแค่นั้น,มนไม่ใช่เธออธิบายเรื่องพวกนี้แล้ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันแม่คะอุ้มหนูหน่อยอุ้มหนูหน่อยสิคะ ช่วยหุบปากแล้วอยู่ยิงมยบๆบ้างได้ไหมหนูช่วยเห็นใจแม่บ้างเถอะที่ผ่านมาแม่ต้องเหนื่อยและลำบากคนเดียวมามากแค่ไหนอะหนูจามาใครให้แม่ต้องเป็นแบบนี้ได้ไหม น้ำใสไปอาหารน้ำได้แล้วลูกค่ะแม่เดี๋ยวหนูไปหยินะคะมะนาวฉันเห็นฟีฟ้ามาตามจีบเธอไม่ใช่หรอนี่ไม่เห็นเธอสนใจเขาเลย ทำไมไม่ลองพิจารณาเขาดูวะออกจะหลอกดีกรีปริญญาโทโสดไม่เคยผ่านการแต่งงานสักด้วยอุย๊ยตาคะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีหรอกนะคะแต่น้ำใสลูกของหนูนะสิ เธอเอ้ยมันนาวน้ำใสยังเด็กจะไปรู้เรื่องอะไรคิดให้ดีๆนะเธอจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบนี้ไปตลอดเหรอมันเหนื่อยนะ เดี๋ยวหนูจะลองคิดดูอีกทีก็แล้วกันนะคะเอ่อคุณฟีฟ้าคะลูกสาวของฉันเป็นเด็กที่ดื้อแล้วก็โซนมากเลยนะคะถ้าเกิดว่า เขาเอาของเล่นตีคุณหรือว่าทำร้ายคุณคุณต้องดูเขาทันทีเลยนะคะห้ามตามใจเขาเด็ดขาดคุณเข้าใจใช่ไหมคะครับไปค่ะคเข้ามาในบ้านก่อนนะคะครับน้ำใส น้ำใสลูกน้ำใสทำไมวันนี้เป็นเด็กดีจังเลยลูกน้ำใสผู้ชายคนนี้หนูก็เรียกเขาว่าสวัสดีค่ะคุณนะ สวัสดีจ้าถ้างาั้นคุณก็ไปนั่งเล่นกับน้ำใสเขาก่อนนะคะเดี๋ยวฉันจะไปทำกับข้าวมาให้พวกคุณทานได้เลยครับทะาเดินน้ำใสพร้อมหยังสามสองไป <c oughs> ตึกถล่มหมดแล้วเอาม่มเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมโอเคมาอึบอึบไปอึนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกคุณเจอกันทำไมดูมีความสุขกันจังเลยคะก็ผมบอกคุณแล้วไงว่าเด็กทุกคนน่ะเขาชอบเล่นกับผมแบบนี้แหละค่ะ มาน้ำใส่ลูกเล่นต่อดีกว่ามาเป็นตัวบ้างเป็นตัวบ้างหนึ่งสองสามชน สงสหนูเล่นกับนา้ามีความสุขไหมครับอะแล้วน้าพอจะเป็นพ่อของหนูได้ไหมครัค <ion>. ือ <y ork> น้าสัญญานะว่าน้าเนี่ยจะดูแลหนูให้ดีที่สุดเลยหนูมีแม่ที่คอยดูแลหนูอยู่แล้วแต่ว่าแม่ของหนูสิไม่มีใครดูแลเขาเลยคุณน้าคะคุณน้าสัญญาได้ไหมคะว่าจะดูแลแม่ของหนูให้ดีที่สุด น้ำใสต่อไปเวลาที่แม่อารมณ์ไม่ดีหนูอย่ามาอ้อนแต่จะให้แม่อุ้มแบบนี้ได้ไหมลูกแม่คะก็เพราะว่าตอนที่แม่อุ้มหนูหนูก็จะได้กอดแม่ไงล่ะคะที่ผ่านมาฉันคิดว่าฉันรักลูกสาวของฉันมากแต่ฉันคิดไม่ถึงเลย ว่าลูกสาวของฉันเขารักฉันมากกว่าน้ำใส น้าสัญญานะครับว่าน้าจะดูแลแม่ของหนูให้ดีที่สุดเลยค่ะคุณนะ้า